เมื่อวานนี้นะคะรัฐบาลได้มีการแถลงผลงานในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ภาพรวมเนี่ยบอกว่าก็ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะที่รัฐบาลแถลงไว้แล้วก็หลักๆที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของความแตกแยกของคนในสังคมตอนนี้เนี่ยลดน้อยลงเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
วันนี้ที่น่ายินดีก็คือผมได้เห็นรอยยิ้มกลับคืนสู่ใบหน้าของคนไทย นะที่เราเคยได้รับสมญานามว่าสยามเมืองยิ้มมานะแต่สิ่งเหล่านี้มันมันยิ้มฝืดๆมาหลายปีแล้วเกือบสิบปีมาแล้วนะเพราะว่ามันมีปัญหา ในส่วนของวันนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือการหากันให้เจอ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าสิบปีที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ไม่ค่อยสงบสุขการพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างเชื่องช้า เศรษฐกิจไม่รับการปฏิรูปทั้งระบบเกิดความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมในสังคม แม้ว่ารัฐบาลนั้นจะทำได้ดีเพียงไรในการแก้ไขปัญหาจัดทำกฎหมายปรับโครงสร้างสร้างความใจเราดูมันมีการบิดเบือน นะเราก็อย่าไปขยายให้เขามันทำให้ไม่ใช่ในประเทศอย่างเดียววุ่นวายมันไปต่างประเทศด้วย หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เว็บไซต์ทุกอันมันไปต่างประเทศหมด แล้วถ้าเขียนไม่ดีขึ้นมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริงถ้าตรงผมไม่ว่าแต่ถ้าไม่ตรงทำลายประเทศของท่านเอง นะโดยการอ้างประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนแล้วมันที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะมีทุกอย่างให้ทุกอย่างแล้วเป็นยังไงบ้านเมืองผู้บริหารราชการแผ่นดินทำยังไง นะ ก็ขอเวลาแค่เปลี่ยนผ่านเพื่อประเทศไทย ต่างชาติก็ต้องเข้าใจ
ซึ่งการแถลงผลงานช่วงเช้าวานนี้ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงค่ะนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำว่าการทำงานของรัฐบาลในช่วง สอง ปีที่ผ่านมามีผลงานที่ดีขึ้นเป็นลำดับโดยเฉพาะด้านความมั่นคงของประเทศที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่ ยี่สิบห้า จากอันดับที่ ห้าสิบแปด นะคะสถานการณ์คอร์รัปชันของไทยในสายตานานาชาติก็ถือว่าดีที่สุดและมีความโปร่งใสที่สุดในรอบ สิบ ปีรัฐบาลแก้ปัญหาความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ลดน้อยลงได้รวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้ก็เน้นการพูดคุยเพื่อแสดงความจริงใจใช้การแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการในการแถลงผลงานก็บอกว่าจะเสร็จตั้งแต่เที่ยงไปไปมาๆผู้สื่อข่าวรายงานว่านู่นเลยไปถึงบ่ายสองนะ
ค่ะ
ใช้เวลานานพอสมควรนะคะขณะที่รองนายกรัฐมนตรีทั้งหกคนก็ชี้แจงผลงานแต่ละด้านนะคะคนละ สามสิบ นาทีนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลงได้ถึงร้อยละหกสิบแล้วก็สามารถสืบสวนคดีวางระเบิดในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาโดยผู้ทำความผิดเป็นคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ทีนี้มาดูรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็ชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าประเทศไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วเห็นได้จากอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ไตรมาสสองขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า เติบโตกว่าปีที่ผ่านมาที่ขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เดินมาถูกทางแล้วด้วยค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาเกษตรกรจะได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำเพราะปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมแต่เร็วๆนี้จะมีมาตรการในการช่วยเหลือและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินคล่องตัวมากขึ้นรัฐบาลจะสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งค่ะก็เป็นบางส่วนของรองนายกรัฐมนตรีในการชี้แจงก็หยิบยกมาให้ได้ฟังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ชี้แจงกันทั้งหกคนเลยสำหรับรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลในแต่ละด้านค่ะ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งไฮไลท์หลังจากเสร็จสิ้นการแถลงผลงานของรัฐบาลครบรอบ สอง ปี
อืม
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ร้องเพลงก็ร่วมร้องเพลงกับสื่อมวลชนด้วยนะคะสามเพลงมีเพลงอะไรบ้างลองไปฟังดูค่ะ เนี่ยค่ะสองเพลงแรกนะคะสองเพลงแรกคือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรกับเพลงเล่าสู่กันฟังสาวๆด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นดุริยางค์ทหารบกที่เขามาเล่นดนตรีมาร้องเพลงอยู่แล้วส่วนคนข้างขวามือท่านนายกอะค่ะซ้ายมือเราอะนะก็คือผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลก็ร่วมร้องเพลงด้วยก็คลุกคลีกับท่านนายกคือใกล้ชิดล่ะ
ใช่ ค่ะ ผู้สื่อข่าวใช่ไหม? อืม
ก็ร้องเพลงกันแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงเพลงสุดท้ายอะสิคุณผู้ชม
เพลงอะไรพี่มิ้ว
ชื่อเพลงว่าอยากสวยของคุณแอมสวรักษ์แล้วมันจะมีท่อนที่ว่าไม่สวยแล้วยังจะปากเสียแล้วท่านนายกเนี่ยร้องเสียงดังกว่าปกติ
และยังจะปากเสีย <laughs>
เหมือนกับมีนัยยะอะไรหรือเปล่าผู้สื่อข่าวบอกแบบนี้นะคะแล้วก็พอวนกลับมารอบสองเนี่ยท่านนายกถึงกับขั้นทำท่าเอามือตบปากตัวเองนะ ผู้สื่อข่าวก็ขำกันใหญ่เลยเอ๊ะว่าฉันหรือเปล่าว่าไม่สวยแล้วยังจะปากเสียเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
<laughs>
ขอบคุณครับ เดี๋ยวได้ทำงานแล้วนะ
คือท่อนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้องเลยด้วยซ้ำ
ถูก
<laughs> ได้แต่โยก
รอ รอท่อนนี้ <chuckles>
<laughs> ร้องท่อนเนี้ยท่อนเดียวไม่สวยแล้วยังจะปากเสีย ท่อนรอบแรกเนี่ยก็ชี้ไปผู้สื่อข่าวมีแอบเหล่ๆมองๆแต่รอบสองเนี่ยมีท่านนายกก็ตีปากตัวเองว่า
ชี้ เออ ชี้ตัวเองรอบแรกหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยแบบว่าตบปาก
ไม่สวยแล้วจะปากเสียก็แซวๆกันขำๆนะคะแต่ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกด้วยนะคะว่า เห็นมีการแต่งเพลงเป็นเพลงที่สามที่ท่านนายกรัฐมนตรีแต่งเอาไว้เพราะท่านนายกแต่งเพลงเองใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วบอกเอ๊ะเห็นว่าจะมีอีกเพลงนึงเป็นเพลงที่สาม
ใช่ อ๋อ
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมท่านนายกบอกว่ายังไม่มียังไม่ถึงเวลาอ่ะเดี๋ยวแปลว่าถ้าถึงเวลาน่าจะได้ฟังกันนะคะ
อ๋อ นี่เป็นนายกสายดนตรีนะคะ มีอารมณ์สุนทรีย์ตลอดเลย นี่แปลว่าผลงานคงต้องเป็นที่น่าพอใจจริง ๆ นะ
ใช่
อารมณ์ดี๊ดีเลยล่ะ
ท่านนายกบอกพอใจทุกด้านเลยอ่ะคือมันดีขึ้นทั้งหมดท่านนายกบอกแบบนี้
เออ